สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายวิธีการมาที่ A Le Paint ว่ามายังไง อย่างแรกเลยคือมาลงที่สถานีไฟฟ้าอารี อารีแล้วก็เดินจากช่องนี้ลงมาได้เลยนะครับ โอเค เราจะเจอกับ ร้านตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ โอเค อันนี้ ตามมาได้เลยครับ เราเดินจนมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็เดินตรงไปด้านด้านขวาเนี่ย เวลาที่เราเดินตรงมามันจะเป็นวิลล่าอารี ส่วนด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นซอยอารีพหลโยธินซอยเจ็ดอ่าตามมาเลยครับ ก็พอมาถึงจุดตรงนี้ให้เราเลี้ยวขวา เพราะว่าเลี้ยวขวาจะเป็นวิลล่าอารี เราจะเจอกับร้าน Coffee Road กับร้าน The Waffle ให้เลี้ยวขวาเพราะว่าเลี้ยวซ้ายจะไปซอยอารี พอเราลงมาปุ๊บเราจะเจอกับวิลล่าอารีที่อยู่ด้านซ้าย ให้เราเดินย้อนกลับมาวิลล่าอารี ถ้าใครเหนื่อยก็สามารถแวะซื้อกาแฟซื้ออะไรก่อนที่จะมาเรียนได้นะครับ ช่วงเวลาพักก็สามารถเดินมากินอะไรที่วิลล่าอารีได้ อยู่ไม่ไกลจาก A Le Paint ตอนนี้เราก็เดินตรงเข้ามาข้างหน้าของเราจะเป็นโตโยต้า ให้เห็นว่าโตโยต้าอยู่ด้านขวา แล้วก็เดินตรงมาเข้ามาเลยครับ ให้เราเจอโตโยต้าที่อยู่ด้านขวา แล้วจากนั้นให้เราตรงมาผ่านซอยพหลโยธินหก แล้วก็ตรงเข้ามาเลย เราจะเจอกับกสิกรที่อยู่ด้านขวาสำนักงานใหญ่ ถ้าเราเจอแลนด์มาร์กนี้ก็แสดงว่าใช่ละ เพราะว่าแลนด์มาร์กนี้ก็เป็นสะพานลอยเหล็ก ที่เป็น แลนด์มาร์คของอารีอย่างหนึ่งเหมือนกัน โอเค เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ เราเจอ ไอ บี เอ็ม ตึก ไอ บี เอ็ม ที่อยู่ด้านขวาเนี่ย ก็ยังคงตรงมาเรื่อยๆก่อน เพราะว่าถัดไปจะเป็นกสิกร ด้านขวาจะเป็นตึก ไอ บี เอ็ม ก่อนถึงกสิกร จะมีคำว่า ไอ บี เอ็ม เห็นชัดแจ๋วเลย โอเค สามารถเดินตรงมาผ่านมาได้เลยครับ ตึกนี้เป็นตึกอาคารใหญ่ของธนาคารกสิกรไทย ซึ่งเป็น สำนักงานใหญ่แห่งแรก จริงๆปัจจุบันเนี่ยตัวสำนักงานใหญ่ผู้บริหารก็ได้ย้ายกลับมาอยู่ตรงนี้เอออย่างชัดเจน เลขที่เนี่ยคือ สี่ศูนย์ศูนย์ทับสอง นะครับธนา ถนนพหลโยธิน ถ้าเราเดินมาถึงกสิกรตรงเนี้ยเราจะเห็นแล้วว่าถ้าเรามองด้านขวาขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นตึกอย่างชัดแจ๋วเลย เป็นตึกสีส้มอ่อนๆสีเลือดหมู นะครับ ชัดแจ๋วเลยนั่นแหละครับตึกเราตึกอาคารพหลโยธินเพลสเราอยู่ชั้น สิบสี่ เดินตรงมาเราจะเห็นกับ Amazon ของกสิกรไทย ถ้าเห็นกับ Amazon ถ้ารู้สึกว่าหิวกาแฟซื้อกาแฟก่อนขึ้นมา A Le Paint ได้นะครับ แล้วเราให้เราเดินตรงมาตรงนี้ เดินมาตรงมาเรื่อยๆเลย ตรงผ่านนี้เราจะเห็นกับตัวธนาคารกรุงเทพที่อยู่ด้านขวามือ ให้เราเดินตรงมาเรื่อยๆเลย โอเคครับ อันนี้เป็นหน้าอาคารพหลโยธินเพลส เราจะเห็นธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ด้านซ้าย แล้วก็ ที ที บี พี เอ็ม บี ธนชาติอยู่ด้านขวา สามารถเดินขึ้นมา ตรงทางเข้าตรงนี้ได้เลยครับ เป็นทางเข้าหลัก โอเค ถ้าเรามาถึงตรงนี้ จะเจอน้ำพุ น้ำพุจากนั้นเราขึ้นมาตามขึ้นมาเลยครับ ตรงนี้ตามขึ้นมา ตัวนี้เป็นตัวตึก โอเค เข้ามาทางเข้าหลักตรงนี้ได้เลย พอเราเข้าตึกมาแล้วเนี่ย ให้เดินตรงมาเรื่อยๆ ข้างขวาจะเป็น Staff Coffee ส่วนข้างซ้ายจะเป็นธนาคาร ที ที บี เดินตรงเข้ามาเลยครับ ตรงเข้ามา พอเราเดินผ่านมาปุ๊บเนี่ย ให้เราเดินเข้ามา เข้ามาก็จะมีจุดตรวจความร้อนก่อนเข้าโครงการ โอเค พอเราเจอเคาน์เตอร์เนี่ย ให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงตรงลิฟต์ตัวแรก ช่องตัวแรกนะครับ ช่องตัวแรก พอช่องตัวแรกจะขึ้นไปสู่ชั้นที่สิบสี่ โอเค โอเค ลิฟต์มาพอดีเลย เราเข้าเราเข้าลิฟต์ไปเลยครับ กดชั้นที่สิบสี่ แล้วก็ขึ้นตามมาได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราเปิดลิฟต์แล้วเราลงไปดูไปพร้อมกันเลยนะครับ โอเค อ่า
Fourteenth floor.
โอเค พอเปิดมาปุ๊บ ให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ครับ ออกจากลิฟต์มาให้เลี้ยวมาตรงนี้ แล้วจากนั้นค่อยๆเดิน เดินมาตรงมา จะเห็นว่ามันจะมีป้าย A Le Paint อยู่ตรงไกลที่สุดนั่นแหละครับ เดินตรงมาสุดได้เลย โอเค พอเราเห็นป้าย A Le Paint ปุ๊บ ให้เดินเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลย Welcome to A Le Paint ครับ โอเค คราวนี้ A Le Paint ยินดีต้อนรับ แล้วก็เข้ามาถึง A Le Paint แล้วเราจะเห็นป้ายนี้ชัดเจน ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ โอเคครับ